กู้ยอดขาย Nissan Serena e-Power 7 ที่นั่งประตูสไลด์ไฟฟ้าออปชั่นแน่นราคาแค่ล้านต้นๆ ทุกกำลังใจจากคุณผู้ชมมีความหมายเพียงแค่กด Subscribe ติดตามพวกเราที่สุดรีวิวนะครับ ต้องยอมรับเลยจริงๆว่าในช่วงนี้กระแสรถไฟฟ้ามาแรงแบบฉุดไม่อยู่ทำยอดขายไปได้หลายหมื่นคันจนกระทั่งค่ายญี่ปุ่นหลายค่ายต้องมองค้อนถูกแย่งยอดไปไม่มากก็น้อยเคราะห์ซ้ำกรรมซัดเจอสภาพเศรษฐกิจแบบนี้ไฟแนนซ์คุมเข้มในการปล่อยสินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์ส่งผลให้การออกรถเป็นไปได้ยากขึ้นเป็นเด้งที่ 2 หลายค่ายก็ต้องเอาตัวรอดจัดแคมเปญโหดเหมือนโกรธใครมาลดแลกแจกแถมกันสุดๆแต่ถึงอย่างนั้นแล้วก็อาจจะไม่ได้ผลซะทีเดียวนอกจากต้องหารถรุ่นใหม่ที่น่าสนใจเข้ามาขายตามความต้องการของลูกค้าหนึ่งในรุ่นที่ได้ยินข่าวแว่วๆมาเป็นปีอย่างรถครอบครัว Nissan Serena ที่มีเสียงเรียกร้องจากชาวไทยกันอย่างล้นหลามก็มีข่าวอัปเดตมาว่าเขามาแน่มาจริงให้คนไทยได้จับจองเป็นเจ้าของกันในคลิปนี้เราเลยจะพาไปอัปเดตว่ารถรุ่นนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างและเป็นความหวังหมู่บ้านที่จะมากอบกู้ยอดขายของนิสสันในไทยอย่างไรถ้าพร้อมแล้วไปชมกันได้เลยครับ ก่อนอื่นเลยเราอยากจะเล่าสถานการณ์ยอดขายของนิสสันในไทยกันก่อนว่าในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเป็นยังไงกันบ้างหลายคนแอบเป็นห่วงว่าพี่เขาจะไหวหรือเปล่ากันนะ ในปี 2022 นิสสันมียอดขายรถยนต์ในไทยจำนวน 22,521 คันอยู่ในอันดับที่ 8 มีส่วนแบ่งทางการตลาดอยู่ที่ 2.7% พอมาในปี 2023 นิสสันมียอดขายรถยนต์ในไทยจำนวน 16,423 คันอยู่ในอันดับที่ 9 ลดลงไป 1 อันดับคิดเป็นส่วนแบ่งทางการตลาด 2.1% แม้ว่ายอดขายจะลดลงจากปีก่อนหน้าถึง 27% คิดเป็น 6,098 คันแต่ส่วนแบ่งทางการตลาดตกลงไปไม่เยอะนั่นก็หมายถึงยอดขายรถยนต์ในไทยทั้งตลาดตกลงไปพอสมควรพูดง่ายๆว่ายอดขายตกลงกันหมดยกเว้นแบรนด์ในกลุ่มรถยนต์ไฟฟ้าซึ่งเป็นกลุ่มรถยนต์ประเภทใหม่ที่ยังทำยอดขายเติบโตได้มากเลยทีเดียวถ้าถามว่าหากทางนิสสันจะต้องเปิดตัวรถรุ่นใหม่เพื่อกอบกู้ยอดขายในไทยควรจะเป็นรุ่นไหนดีเรื่องนี้อาจจะตอบยากกันสักหน่อยเพราะทางนิสสันเองก็มีรถที่ทรงสวยออปชั่นดีน่าสนใจที่ขายอยู่ในต่างประเทศเพียบแต่ก็งงนะว่าทำไมไม่เอาเข้ามาขายในไทยกันถ้าจะต้องเลือกสักรุ่นก็อาจจะเป็นรถในกลุ่ม MPV สำหรับครอบครัวที่ต้องการรถคันใหญ่และกว้างพอสำหรับให้โดยสารไปกันได้ทั้งบ้านในราคาที่จับต้องได้โดยเฉพาะรถ MPV ประตูสไลด์ไฟฟ้าในราคาต่ำกว่า 2 ล้านบาทที่หลังจาก Honda Freed และ Toyota Sienta โบกมือลาเลิกขายในไทยไปก็ยังไม่มีค่ายรถไหนเปิดตัวรถใหม่มาอีกเลย แม้ว่าในตลาดเองจะมีรถประเภทมินิ MPV 7 ที่นั่งที่ไม่ใช่ประตูสไลด์ไฟฟ้าราคาน่ารักน่ารักขายอยู่กันคึกคักหลากหลายแบรนด์ทั้ง Mitsubishi Xpander Suzuki XL7 Hyundai Stargazer Honda BR-V และ Toyota Veloz แต่ก็ยังจะอาจไม่ตอบโจทย์คนที่มองหาความสะดวกสบายจากประตูสไลด์นั่นเองซึ่งนิสสันเองก็มี Serena โฉมใหม่รหัส C28 ที่เป็นรถ MPV หน้าตาดีดีกรียอดขายอันดับหนึ่งในญี่ปุ่นช่วงครึ่งหลังของปี FY 2023 ที่หลายคนภาวนาให้ทางนิสสันเปิดตัวขายในไทยไปดูกันดีกว่าว่าเจ้าคันนี้มีอะไรเด็ดที่น่าสนใจกันบ้าง nissan Serena โฉมล่าสุดนับเป็นเจเนอเรชันที่ 6 เปิดตัวในญี่ปุ่นไปเมื่อวันที่ 28 พฤศจิกายน 2022 และเริ่มส่งมอบให้กับลูกค้าช่วงต้นปี 2023 และล่าสุดเปิดตัวในอินโดนีเซียไปเมื่อช่วงเดือนกรกฎาคม 2024 ที่ผ่านมา ขายเพียงรุ่นย่อยเดียวเท่านั้น ซึ่งคาดว่าหากที่ไทยได้เปิดตัวขายรถรุ่นนี้น่าจะอ้างอิงสเปคจากเวอร์ชันอินโดนีเซียมากที่สุด Nissan Serena โฉมนี้จะเป็นดีไซน์ที่เน้นความล้ำสมัยแต่งเติม detail ลูกเล่นต่างๆ ภายนอกจะเน้นความล้ำสมัยโดดเด่นมากขึ้น ด้านหน้าตัวรถเห็นแวบแรกก็รู้เลยว่านี่คือรถแบรนด์นิสสันด้วยดีไซน์กระจังหน้าสีดำเงา V-Motion อันเป็นเอกลักษณ์ของทางค่าย พร้อมกับโลโก้นิสสันเวอร์ชันใหม่ ไฟหน้าเป็นแบบ LED ที่ออกแบบให้กลืนไปกับขอบกระจังหน้าเรียงตัวเป็นแนวเฉียง ประกบด้วยไฟ Daytime Running Light ที่แถบบนสุดต่อเนื่องกับแถบโครเมียมที่กระจัง และไฟเป็นแบบ projector lens ถึง 3 คู่ เรียกว่าย่อส่วนความ grand มาจากรถแวนรุ่นพี่ในค่ายเลยนะเนี่ยกันชนหน้าออกแบบให้ไหลลื่นด้วยเส้นสายแนวเฉียงที่โอบรับกับกระจังหน้า มีช่องระบายความร้อนขนาดใหญ่ด้านล่าง และช่องลมสามเหลี่ยมสีดำที่ด้านซ้ายขวาของกันชน เพื่อเพิ่มความลู่ลมและตัดลุคตัวรถให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ที่โป่งล้อด้านข้างตัดด้วยแถบสีเทาด้านมีชื่อรุ่นว่า Serena และเส้นสายจากกันชนหน้าจะต่อเนื่องไปยังแนวด้านข้างของตัวรถ ที่ทำให้ดูโดดเด่นยามที่มีแสงมาตกกระทบดูดีมีชาติตระกูลเลยทีเดียว ล้ออัลลอยเป็นแบบ two-tone ปัดเงาขนาด 16 นิ้ว พร้อมยางขนาด 205/65 R16 ที่เน้นความสบายในการขับขี่และความประหยัดเป็นหลัก ส่วนด้านท้ายนับว่ามีการออกแบบที่แตกต่างจากโฉมเดิมไปพอสมควร นิสสันพยายามฉีกกรอบดีไซน์รถ MPV ทรงกล่องด้วยเส้นสายรูปตัว V ล้อมกรอบป้ายทะเบียน ให้รู้ว่ารถคันนี้คือนิสสันแบบตะโกน คั่นด้วยแถบโครเมียมแนวนอนยาวซ้ายจรดขวา ที่เชื่อมต่อไฟท้ายแบบ LED แนวตั้งเข้าไว้ด้วยกัน ตัดเลี่ยนด้วยสปอยเลอร์ด้านบนขนาดใหญ่ และชายกันชนด้านล่างที่ดูเหมือนจะเป็นสเกิร์ตในตัว ในอินโดนีเซียตัวรถมีให้เลือกถึง 8 สี พร้อมตัวเลือกสี two-tone หลังคาดำเอาให้เลือกไม่ถูกกันไปเลย ภายในของ Nissan Serena โฉมนี้เรียกได้ว่าพลิกจากโฉมเก่าขนาดใหญ่ ใช้วัสดุที่ดูดีพรีเมียมมากขึ้น คอนโซลหน้าออกแบบให้มีเส้นสายต่อเนื่องไปยังแผงด้านข้างประตู พร้อมเพิ่มความ luxu ด้วยตะเข็บด้ายจริงตามการตกแต่งต่างๆ และยังอัปเกรดความล้ำตามยุคสมัยด้วยหน้าจอกลางและหน้าจอมาตรวัดดิจิตอลขนาดจอละ 12.3 นิ้ว วางในแนวยาวต่อเนื่องกัน แต่วางเหลื่อมคนละระดับ จอกลางจะไว้ลึกเข้าไปมากกว่าจอมาตรวัด เพื่อให้คนขับสามารถมองเห็นได้ง่ายขึ้น ละสายตาจากถนนน้อยลงอีกด้วย ก่อนที่เราจะพาไปดูเรื่องขุมพลังเด็ดกันต่อ ฝากแวะกดติดตาม Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้พวกเราด้วยนะครับ ขุมพลังของ Serena โฉมใหม่ที่ขายในญี่ปุ่นจะมีให้เลือก 2 แบบ ทั้งขุมพลังเครื่องยนต์น้ำมันล้วนและขุมพลัง e-power แต่ทีเด็ดอยู่ที่ขุมพลัง e-power คล้ายๆกับที่อยู่ใน Nissan Kicks ซึ่งเป็นขุมพลังที่ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าเป็นหลัก ให้กำลังสูงสุด 163 แรงม้าแรงบิด 315 นิวตันเมตร ส่วนเครื่องยนต์ทำหน้าที่เพียงแค่ปั่นไฟเข้าไปในแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาด 1.769 กิโลวัตต์อาวที่วางไว้ใต้เบาะคู่หน้าเท่านั้น เครื่องยนต์ที่ปั่นไฟจะเป็นเครื่องเบนซิน 1.4 ลิตร 3 สูบ รหัส HR14DDE ให้กำลังสูงสุด 98 แรงม้า แรงบิด 123 นิวตันเมตร ข้อดีของขุมพลัง e-POWER จากนิสสันคือเรื่องของอัตราเร่งที่จะได้ feeling แบบรถไฟฟ้าเต็มๆเพราะรถขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าเหมือนกันนั่นแหละ และคนขับเองก็ไม่ต้องกังวลเรื่องการหาที่ชาร์จ เพราะแบตของตัวรถคันนี้ชาร์จด้วยการปั่นไฟจากเครื่องยนต์เท่านั้น เครื่องยนต์ไม่ได้ต่อกำลังเข้าเกียร์ลงเพลารถ ว่าสั้นๆ คือเครื่องยนต์ไม่ได้มีส่วนร่วมในการทำให้ล้อรถหมุนโดยตรงนั่นเอง ความซับซ้อนก็จะน้อยกว่าระบบไฮบริดรถทั่วไปที่เครื่องยนต์จะช่วยขับเคลื่อนตัวรถไปด้วย คาดว่าหากเปิดตัวขายที่ไทย คงจะมีแต่ขุมพลัง e-POWER ให้เลือกตามรอย Nissan Serena ที่เพิ่งเปิดตัวขายในอินโดนีเซียไปเมื่อช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา อีกหนึ่งจุดที่หลายคนชื่นชอบในเจ้ารถคันนี้คงเป็นเรื่องของความอเนกประสงค์ที่ทางนิสสันเคลมว่ากว้างที่สุดในกลุ่มรถมินิ MPV ตัวเบาะมีให้เลือกทั้งแบบ 7 และ 8 ที่นั่ง สามารถปรับได้หลากหลายรูปแบบ ความแตกต่างอยู่ที่เบาะแถว 2 ที่มีให้เลือกแบบ captain seat แล้วแต่ความต้องการของลูกค้าแต่ละคน เพิ่มความเจ๋งตรงคอนโซลกลางระหว่างคนขับกับคนนั่งที่สามารถปรับตั้งขึ้นเป็นเบาะและสามารถเลื่อนไปที่แถว 2 แปลงร่างกลายเป็นเบาะนั่งตรงกลางได้ด้วยนิสสันบอกว่าเจ้าคันนี้เป็นรถที่ผู้ใหญ่สามารถนั่งเบาะทั้ง 3 แถวได้จริง และรางเบาะถูกซ่อนไว้ที่พื้นรถไม่เกะกะคนนั่งแม่คิดมาละเอียดขนาดนี้ต้องมาขายแล้วล่ะพี่นิสสัน สำหรับสายหวานก็นั่งคันนี้ได้สบายด้วยที่วางแก้วน้ำและขวดน้ำมากถึง 17 จุดรอบคันดูที่น้ำตาลขึ้นกันไปเลยแถมพ่อบ้านแม่บ้านยังมีที่วางของวางแท็บเล็ตสำหรับคนนั่งเบาะแถว 2 และแถว 3 เอาไว้ตั้งดูซีรีส์กันได้ชิลๆส่วนพื้นที่เก็บของนี่ไม่ต้องพูดถึงพี่เขาเคลมว่ากว้างขวางที่สุดในกลุ่มสามารถวางถุงกอล์ฟในแนวตั้งได้ถึง 4 ใบแม้ไม่พับเบาะหลังลงแม้แต่แถวเดียวแถมด้านล่างยังมีหลุมเบิ่มเอาไว้ซ่อนของจากคุณภรรยาได้แบบจุกๆเบาะแถว 3 สามารถพับได้โดยการพับและแขวนไปที่ด้านข้างเอาไว้ขนของในแนวสูงได้เหลือๆใส่จักรยานเข้าไปทั้งคันได้สบายๆสายขนเยอะน่าจะถูกใจไม่เบา ที่เด็ดคือประตูรถคันนี้เปิดด้วยไฟฟ้าถึง 3 บานทั้งประตูท้ายและประตูสไลด์ด้านข้างทั้ง 2 ฝั่งแต่ไม่มีฟังก์ชัน Hands Free แต่เปิดแบบไม่ต้องใช้มือด้วยนะประตูท้ายยังเปิดแบบ 2 ชั้นยกเปิดเฉพาะบานกระจกได้เพื่อใช้หยิบของวางในที่จอดรถด้านหลังแคบๆช่องชาร์จ USB คันนี้ก็ให้มามากถึง 6 ตำแหน่งพร้อม Wireless Charger ไม่ต้องกลัวหมดไฟกันแล้วละงานนี้ เชื่อว่าหลายคนคงอยากเป็นเจ้าของกันแน่ๆหากเราไปส่องที่ประเทศเพื่อนบ้านอย่างอินโดนีเซียทางนิสสันเปิดตัวขาย Serena ขุมพลัง e-Power รุ่นย่อยเดียวด้วยราคา 635 ล้านรูเปียหรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 1,388,000 บาทหากเทียบกับ Nissan Kicks e-Power รุ่น VL สี two-tone ที่ขายที่อินโดเจ้า Serena จะแพงกว่าประมาณ 22% หากนำสัดส่วนเดียวกันนี้มาเทียบกับ Nissan Kicks รุ่นเดียวกับที่ขายในบ้านเรา Nissan Serena จะมีราคาอยู่ที่ 1,122,000 บาทบอกเลยถ้ามาขายราคานี้จริงๆมีตลาดแตกกันแน่ๆความเป็นไปได้หากนิสสันจะขาย Serena ในไทยคงมีอยู่ 2 ทาง ทางแรกนำเข้ามาจากประเทศเพื่อนบ้านอย่างมาเลเซียหรืออินโดนีเซียซึ่งจะได้สิทธิประโยชน์ทางภาษีแถมยังไม่ต้องลงทุนขึ้นลายประกอบโรงงานในไทยอีกต่างหากส่วนอีกทางหนึ่งแน่นอนคือการที่นิสสันประกอบ Serena ในโรงงานที่ไทยซึ่งมีความเป็นไปได้เพราะทางนิสสันเองก็มีความพร้อมในการผลิตแบตเตอรี่สำหรับขุมพลัง e-Power ในไทยอยู่แล้วคงขึ้นอยู่กับผู้บริหารนิสสันเคาะแล้วแหละว่าจะเอายังไง เรามาสักขนาดนี้เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนคงรอกันอย่างใจจดใจจ่ออยากให้ทางนิสสันนำเจ้า Serena เข้ามาขายในไทย แต่หลายคนก็คงห่อเหี่ยวกันไปแล้วหลายราย ลืมไปแล้วว่านิสสันมีรถรุ่นนี้อยู่บ้าง หรือทนไม่ไหวไปออกรถรุ่นอื่นกันแล้วก็มี แต่มารอบนี้เขาว่ากันว่ามาแน่ไม่ตลาดวายแล้วนะทุกคน คงต้องมารอดูกันว่ารอบนี้จะมาจริงๆไม่จริงโจ้หรือจะเงียบหายไปอีกรอบจนตลาดวาย ปลายปีนี้ในช่วงงาน Motor Expo น่าจะได้เห็นความชัดเจนกันมากขึ้นแล้วคุณผู้ชมล่ะครับ คิดยังไงกับรถแวนไฟฟ้าเติมน้ำมันได้อย่าง Nissan Serena คันนี้บ้าง อยากให้มาขายในไทยไหม เข้ามาร่วมคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมกดติดตามที่สุดได้ทุกช่องทาง เพื่อเป็นกำลังใจ และไม่พลาดข่าวรถสำคัญจากพวกเราสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ